สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็จะมารีวิวบ้านของ Noob Pro Hacker God แล้วก็ question mark question mark question mark กัน และวันนี้เราจะมารีวิวกันนะครับ เริ่มต้นกันที่ เสียงอะไร ไม่รู้ แต่เริ่มต้นกันที่ บ้าน Noob กันเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาสร้างฐานบ้าน Noob กันดีกว่า let's go 1ทุกคนเตรียมตัว Comment เลยนะครับว่าบ้านไหนควรจะได้คะแนนเท่าไหร่ โดยให้เกณฑ์ตามนี้เลยครับ ทุกคนจะให้เท่าไหร่เต็ม10กับบ้านสองหลังวันนี้ วันนี้จะมีบ้าน Noob นะทุกคนกับบ้าน Pro ถ้าทุกคนพร้อมดูแล้ว ถ้าทุกคนพร้อมที่จะให้คะแนนบ้านหลังนี้แล้วกดไลค์มาเลยครับ โอเคถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราไปดูบ้านกันดีกว่า บ้านหลังแรก บ้าน Noob ครับทุกคน นี่ครับบ้าน Noob มีเล้าสัตว์ มีที่ขายข้าว มีแบบว่ามี ฟาร์ม มีอะไรเพียบเลย ทั้งหมดนี้การถ่ายทำนี้ใช้เวลา1 ชั่วโมง แต่ เราตัดให้เหลือ1 นาทีเพราะเราสร้างมานานมากเลย อ่ะนะ ในบ้านก็จะมีกล่อง ข้างในกล่องไม่มีอะไรนะครับใช่ไหม
ใช่
เป็น
แต่ลองหันขึ้นไปด้านบนสิคะ
เตียง เมื่อหันขึ้นไปด้านบนก็จะมีตะโครงเตียงไฟ มีไฟเพียบ มีหน้าต่าง มีโอ้โหเยอะแยะ
อยากมีพื้นที่วิ่งเล่นด้วยเด้อ
สามารถนั่งได้ตรงนี้ ตรงนี้มีเทียน มีโต๊ะคราฟ มีหน้าต่าง และ
และมีกล่อง
มีกล่อง
ที่เยอะมากๆ แล้วมีประตู2บาน
และ หลังคาที่ดูสวยงาม และคอกสัตว์ ที่มีแต่วัว และอัลปาก้าของผม อย่าไปสนใจมันเลย เอาแล้วทุกคนพร้อมให้คะแนนกันหรือยังครับทุกคน
แล้ว
และก็ทุกคนอย่าลืมนะทุกคน ทุกคนจะให้บ้า
เรามาดูบ้านของเขากันเลย
ทุกคนจะให้คะแนนบ้าน Noob เท่าไหร่คะทุกคน ทุกคนจะให้คะแนนบ้าน Noob เท่าไหร่
ขอร้องอะไรอย่าว่าบ้านผมเถอะบ้านผมสร้างไม่ค่อยสวย
เอาล่ะทุกคนจะให้เท่าไหร่เต็ม10ครับทุกคน นี่เท่าไหร่เต็ม10ก็ได้นะทุกคนผม เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนเลือกคะแนนเลยนะทุกคนสำหรับบ้าน Noob ทุกคนจะให้เท่าไหร่ เต็ม10ทุกคนให้เท่าไหร่ Comment มาใต้คลิปวิดีโอนี้
อย่าล้อบ้านผมเถอะขอร้อง
ได้เลย
ผมทำสุดใจแล้ว1 ชั่วโมงเต็มๆ
ซึ่งบอกเลยทุกคนสามารถ Comment ได้นะทุกคนว่าให้คะแนนเท่าไหร่ เพราะอะไร บ้านหลัง Noob ให้คะแนนเท่าไหร่เต็ม10นะ เอาล่ะ บ้านต่อไป เราไปดูกันที่บ้านของ Pro กันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูบ้านโปรกันนะทุกคนต่อไปก็เราก็จะไปดูบ้านโปรนะทุกคน บ้านโปรก็คือบ้านผมเอง ซึ่งใช้เวลาสร้าง1 ชั่วโมงเหมือนกัน ซึ่ง บ้านโปรเนี่ย
นี่ประตูทางเข้าใช่ไหม
เป็นประตูแบบสวยงาม
ก็สวยเพราะทำมาจากหน้าต่าง
นี่ มีสวนมีไฟตรงสวน มีที่ตากปลา มีกระถางต้นไม้ที่หน้าบ้าน มีไฟ มีประตูที่ทนทานต่อคนป่า คนป่าไม่สามารถเข้ามาได้
แต่พื้นที่น้อย
ต่อไป <coughs> แต่พื้นที่น้อย แต่มีหม้อ มี กล่องเยอะ10 กล่อง
แถม
มีอ่องออกซิเจน
มีโคกสัตว์
และมีโต๊ะคราฟ ที่เป็นแบบเวอร์ชันแบบอลังการงานสร้าง มีเตียงนอนแบบ VIP มีกระถางต้นไม้ที่สวยงาม มีกล่อง มีโต๊ะ enchant มี ที่เผาแร่ มีที่หลอมแร่ มีที่ทำออกซิเจน และมีที่เก็บชุดเกราะที่มีความคิดนึกขึ้นมาด้วยนะซึง เอาล่ะ ต่อไป เราจะไปดูกันที่ เอาล่ะ เราจะไปดูกันที่คอกสัตว์กันนะทุกคน เรื่องของคอกสัตว์ก็จะมีฟาง ซึ่งในคอกสัตว์นั้น มีสัตว์อยู่ 4 ชนิด 1 อัลปาก้า 2 วัว 3 นกตูตู 4 กวาง ซึ่งของที่ผมเตรียมไว้ก็คือฟางกับรังนก ไว้สำหรับให้พวกเขาในการออกลูก และมีโคมไฟตกแต่ง มีประตูเปิดปิด และ บ้านนี้ ก็มีต้นเชอร์รี่อยู่2 ด้าน
และก็มีสัตว์หลุดออกจากคอกได้
1 มีอยู่อันนึงมีรังผึ้งด้วย
ซึ่งมีผึ้งในนั้น
ใช่
ขอลองทุบหน่อย
อย่าทำขอร้องเถอะผมหามานานมาก แล้วก็อันนี้คือต้นทองแต่ยังไม่โตนะทุกคน ต้นทองนี้ยังไม่โตนะ โอเคนะ ดังนั้นนะทุกคนเราไม่ต้องสนใจต้นทองละ
นั่นมันดวงจันทร์มองเบา
อะไรนะไม่ใช่ดวงจันทร์หรอกน้ำพระอาทิตย์
Baby on TV
โอเคทุกคนเอาล่ะ ทุกคนสำหรับบ้าน โปรนะทุกคน ทุกคนจะให้เท่าไหร่ เต็ม10
แต่คุณหัวงง อันนี้ไข่ระเบิดใช่ไหม แต่ดูนะ
โอเคทุกคนจะให้บ้านโปรเท่าไหร่เต็ม10ครับ โอเค ทุกคนสามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้ครับทุกคน
ไปสู้บอสกันไหม
แล้วก็นะทุกคนบอกเลยว่า คลิปนี้ใช้เวลาถ่ายทำ กว่า1 ชั่วโมงเต็มๆ แบบอันนี้ผมพูดจริงไม่ได้พูดเล่น คลิปนี้อาจจะดูสั้นแต่ความจริงใช้เวลาสร้างบ้านนานยาวถึง1 ชั่วโมงเลยทีเดียว เพราะว่าการเก็บรายละเอียดของเขาเยอะมาก ความจริงผมก็สร้างเสร็จแล้วแหละ แต่เขาสร้างเยอะมากเลย ก็นะทุกคนอย่าลืมให้คะแนนทั้ง noob ทั้ง pro ด้วย10ถ้าเต็ม10ให้เท่าไหร่ Comment ใต้คลิปวิดีโอนี้บอกมาเลยครับ <coughs> ก็นะทุกคน ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะทุกคนอย่าลืมกดไลค์นะครับทุกคน แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วยนะทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บาย สวัสดีครับ อย่าลืมนะครับทุกคน อย่าลืม Comment ให้คะแนน เท่าไหร่เต็ม10เท่าไหร่เต็ม10นะทุกคน เท่าไหร่ เท่าไหร่เต็ม10ทั้ง noob ทั้ง pro เท่าไหร่เต็ม10ให้เท่าไหร่ แล้วเพราะอะไรด้วย บาย สวัสดีครับ
เห็นนายยายมาไหม